ดูสิเขาแตกแขนงเห็นปะแขนงของมันดูดิ อุ้ยผัดน้ำมันหอยอ่ะ พี่น้อง เนาะ น่ากินเชียวไม่ได้กินผัก เขียวๆแบบนี้นานแล้ว นี่คือต้นหอมนะคะ ที่เพาะจากหัว แต่ว่ารวงที่ทำเมื่อกี้ก็คือต้นหอมก็คือเพาะจากเมล็ดนะคะ เดี๋ยวเราจะเอา มาปลูกเห็นไหม ไม่หน่อไม้ฝรั่งนะคะ นี่กำลังแตก นี่ โอ้ นี่คือ กะหล่ำเจดีนะคะ ผักที่มันขึ้นเองนะคะ นี่นี่เอาไปกินก็อร่อยนะคะ แต่ว่าไม่กินหรอก ไว้ให้มันเป็นดอก <laughs> ส่วนอันนี้เห็นไหม โอ้ เจ้าบรอกโคลีเห็นไหมเขาแตกเป็นแขนงแขนงเห็นไหมคะท่านผู้ชม มี หลายช่อมากเห็นปะ ส่วนอันเนี้ยกะหล่ำเจดีแน่แท้นะคะ ดูนะคะ ยังไม่เก็บหรอกนะคะ ยังอยู่ได้อีกวะอีก อีกเจ็ดวันอยู่มั้ย ซื้อเขานี่ก็หลายบาทเด้อนะคะ หลายยูโร อันนี้นะคะ อุ้ยสตรอเบอรี่ฟูด เอาไปทำอะไรกินดีไม่รู้จะเก็บไปก่อน แล้วมันจะแก่อยาก ว้าว ดูสิคะ น่ะ ส่วนใบนี้นะคะ ปกติก็เอาไปต้มซุปต้มอะไรได้นะ แต่ว่าปุ๋ยจะเอาไปให้ ไก่ เก็บผักไปด้วย เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังไปด้วยนะคะ คุณเด หลายคนถามว่าอัน อัน เด็กงานประจำคุณเด สวยเนาะ เนี่ยก็ไว้ติดหน่อยหน่อย เนี่ยอยากให้ดูตรงนี้ เดี๋ยวซูมให้ดู เห็นไหมคะ ดูสิเขาแตกแขนงเห็นปะ แขนงของมันดูดิ อุ้ยผัดน้ำมันหอยอ่ะ พี่น้อง เนาะ น่ากินเชียวไม่ได้กินผัก เขียวๆแบบนี้นานแล้ว เพราะว่าช่วงนี้ผักมันแพง ก็เลยไม่ซื้อ <laughs> อุ้ยเยอะขนาด เห็นไหมน่าปลูกค่ะ ผักชนิดนี้ ให้มันผ่านหนาวมาเลย แล้วเขาก็แตกแบบนี้ เราไม่ต้องตัดต้นเขานะคะ ไปให้เขาแตกเรื่อยๆเนี่ยใบเนี้ยก็คือแบบจะเอาไปให้ไก่อืมเก็บเพิ่นเก็บมันดีค่ะพี่น้อง แห้งเก็บแห้งเห็น แขนงมันไต่ๆนี่เห็นไหม เขามีแตกเรื่อยๆปุ่นเดี๋ยวเราไว้มาดูกันนะคะ ไว้แค่นี้แหละ เผื่อมันแตกเข้ามาอีก นี่ เดี๋ยวตามปุ๋ยไปเลยนะคะ ว่าปุ๋ยจะเอาใบพวกนี้เอาไปทำอะไรนี่คืองานประจำนะคะ พี่น้องคะ ที่ต้องมาทุกมื้อพี่น้องหลายคนถามว่า อันทำงานดูดูแลผู้เฒ่านี่ได้เงินหลายปานใดนะคะสำหรับตัวปุ๋ยนะคะบ่ได้หยังตอนนี้ <laughs> ค่าจ้างของปุ๋ยก็คือนี่แหละไก่สองตัวนะนวลค่าจ้างเป็นไก่ดูแลไก่แล้วพี่น้องเอ้ยอันนี้ก็จะเป็นเม็ดข้าวสาลี อันนี้ก็จะเป็นพวกข้าวโพดนะคะ ข้าวโพดบดเพื่อซื้อห้อย นี่แหละมือมือนึงนี่ก็เบิ่งไก่นั่นแหละพี่น้องเอ้ยมันมักยางไงเห็นมันคุยนี่แหละ พวกเศษผักก็เอามาไว้ให้ไก่กิน เดี๋ยวพอดูพรุ่งนี้นะ เกลี้ยงตับ และนี่คือผลตอบแทนนะคะ ค่าจ้างของเราก็คืออันนี้แหละ